ครับผมสวัสดีอาจารย์ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกคนนะครับ พบกับ แอนเอ็ม สายล่าอย่างเช่นเคยนะครับ อี พี นี้ก็เหมือนเดิมครับมาล่าตัวหมายครับเจอตัวแล้วครับดูว่า เขาจะเข้าตีไหม ทำไมบินออกไปอย่างนั้นล่ะ โอ้โหกระโดดใส่ เพนียดเลยครับ ดุมากเลย นี่ครับตอนนี้ตีอยู่กับเพนียดเลยนะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ ไม่แนวแว่นตาแล้วนะ นี่ครับผม มันเข้าวงในเลยครับ แต่ตัวอยู่ตรงนู้นครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียของเขานะครับ ดุมากเลยบินเข้า ที่ ตัวกรงเพนียดเลย นะครับวนไปวนมาอยู่นะครับ ถอยเข้าถอยออกอยู่นี่แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับผม เดินไปเดินมาพระเนียดลั่นแล้วครับผม ตอนนี้ไอเสียงใหญ่ออกไปเดี๋ยวผมต้องรีบเอาลงครับ ครับ ครับผมมาลุ้นกันต่อครับ ตอนนี้ก็ตัวหมายแล้วครับอยู่บน ไอ้นี่ครับ ตีตะไลออกไปแล้วครับผม โอเคครับผมตอนนี้ เข้ามาร่วมแล้วครับผมอยู่เลย พุ่มไม้ไปเนี่ยครับ นี่ครับ นี่ครับ เลยพุ่มหมอๆนะครับ เรามาลุ้นด้วยกันครับ ว่าเขาจะเข้าตี CR7 ไหมครับผม ตัวหมายเลยแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับว่า CR7 จะปิดจ็อบได้ไหมครับผม วันนี้เป็นวันที่ น่าจะปิดจ็อบได้นะครับวันนี้ เดี๋ยวลุ้นไปเลยครับผม จะข้ามจาก พุ่มนั้นมาโซนที่พเนียดอยู่ไหมครับ